The magic in the air, aïe, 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 levez les mains en l'air, allez, allez, allez.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE .com เช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่ในช่วงรีวิวอัปเดต PES 2021 กันนะครับ ก็มาดูครับ PES อัปเดตมาประจำวันที่ 5 เมษายนนะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ 64 มาดูกันครับ PES อัปเดตมามีอะไรใหม่มั่ง ก็อีเวนต์ก็มี Open Challenge นะครับ 75,000 GP ไปเล่นกันได้ครับ Match Day ครับ ต้นสัปดาห์มากันทั้งหมด 6 แพ็คให้เล่นเลยครับ eFootball League Home Away eFootball Open Round One ครับมาดริดชามาตินบีหรือเรอัลมาดริดครับกับบาร์เซโลนาก็มาแบบ preset team กับไม่ preset team ครับ European Club Championship Home Away ครับ preset team กับไม่ preset team เหมือนกันนะครับ ไปเล่นกันได้เลยครับ ก็ไปเก็บทองล่าทองได้ครับ Event Mode ครับโอ European Club Challenge European Club Tour ครับ European Club Challenge ก็เหมือนเดิมครับ แจกบอลทองทั้งหมด 4 ใบนะครับ ไปเล่นกันได้ครับอันนี้คือเล่นกับบอทนะครับ ถ้า Match Day ก็เล่นกับคนนะครับ มาดูจดหมายครับ ก็เป็นที่เขาจะมีให้โหวตนะครับ นี่ครับ Predict Saturday's Winner and Win 300 e Football Point ครับ ก็กดตรงนี้ครับสีน้ำเงินตรงนี้ แล้วก็เข้ามาโหวตกันได้ครับ ถ้าโหวตถูกก็300 Football Point รับไปเลยครับ เลื่อนมาด้านล่างสุดครับ ข้างบนไม่ต้องอ่านแล้วก็กดตรงนี้ครับ Log into my Konami ครับ แล้วก็เลื่อนมาให้ใส่ password พอใส่รหัสเสร็จก็กด log in เลยครับ แล้วก็มาหน้านี้ครับ เข้ามา ก็โหวตตรงนี้ครับ FC Barcelona to win ดาวหรือ Bayern Munich to win นะครับ ก็ไปเลือกกันได้เลยครับ ข้างบนก็บาซ่านะ ข้างล่างบาเยิร์นนะครับ ตรงกลางก็เป็นเสมอกันนะครับ ผมขอเลือกเป็นเสมอแล้วกันครับคู่นี้ แล้วก็มากดตรงนี้ครับ submit prediction ตุ่มแดงนะครับกดมา พอเข้ามาหน้านี้เขาติ๊กถูกแล้วเรียบร้อยก็กลับไปหน้าเกมได้เลยครับ เสร็จแล้วก็มาดูตัวแพ็กกันครับ ตัวแพ็คจัดเต็มมาเลยครับ สัปดาห์นี้ Club selection FC BARCELONA Club selection FC Bayern Munich และ Club selection มาดริดชามาตินบีครับ หรือเรอัลมาดริดของบาร์ซ่าครับนำทีมมาโดยมาเดเตอร์เซเกนครับผู้รักษาประตู มีกองกลางสองคนอย่างบุสเกตเดชองครับเซนเตอร์แบ็กก็มีลองเล่ แบ็กซ้ายอย่างชอร์ดี้อัลบ้าก็มาครับ
สวัสดีครับ
ปีกซ้ายอย่างอุสมันเดมเบเล่ ปีกขวาคนนี้ ถ้าอ่านไม่ผิดทรีนคาวผมจำชื่อไม่ได้นะครับ คนนี้ก็ขออภัยด้วยครับ กลางรุกอย่างเปรดี้ครับ มาในรูปแบบของกลางรุกครับรอบนี้ Club selection FC Bayern Munich ครับ แฟนเสือใต้ครับแซชเจนาบี้ โทมัสมูลเลอร์ครับ ดาบิดอาราบ้า เลลอยซาเน่ เลออนกอเลสกา นิคัสซูเล่ เบนจามินปาวา กิซซี่โกมองก็มาแพ็คนี้ Club selection มาดริดชามาตินบีหรือเรอัลมาดริดครับ แฟนราชันชุดขาวครับ คาเซเมโล กูตัว เบนเซม่าครับ เซนเตอร์แบ็กอย่างวารานก็มาครับ ลูก้าโมดิช อิสโก อาเซนซิโอ เมนดี้ครับ แพ็คนี้ แล้วก็ยังมี Iconic Moment เอซีมิลาน POTW ไปเปิดกันได้ครับ ก็มาดูกันครับทำไมแพ็คบาซ่าไม่มีเมสซี่ครับ มาดูตรงนี้ครับ เข้ามาที่แรก eFootball Point เลยครับ เพราะมาอยู่ตรงนี้กันแล้วครับเลียวเนลเมสซี่ในรูปแบบ feature รอบนี้ มาอยู่ในให้ใช้ eFootball Point แรกครับ แล้วก็โจชัวคิมมิดครับมาใน eFootball Point แรกเหมือนกันครับ 1,500 eFootball Point เท่านั้นครับ ไปแลกกันได้เลยครับ น่าจะเป็น feature ของทั้งสองคนและดีที่สุดตอนนี้เลยครับ ไปแลกมาใช้กันได้เลยครับ 1,500 eFootball Point เท่านั้นครับ แล้วก็ยังมีไอคอนให้ไปแลกกันได้ครับ ใครมี eFootball Point สะสมก็ครบก็ไปแลกกันได้ครับ แล้วก็ยังมีชุดอีกนะครับ แล้วก็ไอเทมครับ ไปแลกมาใช้กันได้เลยครับ เรียบร้อยครับคลิปนี้ และคลิปนี้อะไรจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ